<laughs> ต้นกำลังสนใจกับเค้ก
ไอ้บุ
วันเกิดตัวเอง
ญ
ไม่กรีด ไม่กรีดลูกไม่
เดี๋ยวรอมาม่าก่อนรอมาม่าก่อนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไป
ไปบุญไปบุญเดี๋ยวมันตก
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวมาม่าเอามาให้
เอาตัดให้หน่อยตัดให้นิดหน่อยตัดให้นิดหน่อยไม่เอาใบบุญไม่เอามาม่ามาแล้วมาม่ามาแล้ว
ไปบุญ
มาแล้ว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 กินได้แล้วกินได้แล้ว
อ่ะพี่ต้นมานั่งมา
เย้ต้นทำอย่างนี้ต้น
ต้นมานั่งลูก
เป็นผ้าขี้ริ้วไหมพี่
ต้นทำยอดเยี่ยมกันเร็ว
ต้น
ต้นทำยอดเยี่ยมกันเร็วลูก
อร่อยอร่อยยังไงครับอร่อยอร่อย
เป็นไง
เย
มา
้ อะไรอะไรทำอย่างนี้เลยอะไรอะไร
ก็รู้อยู่
มันนี่คือหัวจะคว่ำแต่วันนี้
ผู้บ่าวต้น
บอกต้นเห็นเค้กบอกต้นตกใจว่ะช็อก
ผู้บ่าวต้น
เฮ้ย
ช็อกว่ะ
มันจะคว้างก็เอื่อยมันนี่
เสื้อไผ่ว่าช็อกว่ะยาว่าช็อกว่ะ
ดู
บอกต้น
มันเกิดไปบุญไม่กินเนาะแล้วนี่รวบรัดไปเลยเนาะ
เออไม่ต้องกินแล้วไม่ต้องกินแล้ว
แต่วันเกิดพี่บุญต้องให้น้องนะ
โอ้ มันจะปอนด์นี่2 ปอนด์บ่พ่อย
ปอนเดียว
เอาขึ้นไงเถอะ มึงมาตัวกูได้
ตอนเดียวมันสิลอยลอย
200 กว่าบาท
มันบอก2 ขวบให้2 ปอนด์ป๊าด
บักปูกับคนอยู่เฮียนหลายเนาะ
โอ้เกิดมานั่นทำจนมาหมอยยังนี่งอกแล้ว
ต้น
ไม่ได้กินสักที
ตั้งแต่นี่อยู่ใช่ป่ะ
นี่ว่าบอกทอบ่ได้กินเค้ก
มันเคยได้กินหอด2-3 ปอนด์จะเจอหรอ
โอ้
โอ้ยมันหน่อยใจน้ำลูกหาขวบ
ยบักโก มาย่าขอมาย่าขอย่าเก๋มาใส่ปากย่าเก๋แล้วมา เอามาย่าเก๋แล้ว
ต้น เย
มันงามมัน่
อะไรอะไรทำนิ้วดิทำ
ทำนี้ทำ
นิ้วอะไรอะไรสิ
อย่างนี้สิ ทำอย่างนี้นี่ลูก
ทำอะไรอะไร
หล่อเลยต้น
เยี่ยม
เยี่ยม
โอ๊ย รอก่อน
เอ
ดูพี่บุญ
้ย
ดูพี่บุญดูปากพี่บุญ
เอา คือสวดลวดทบุญ
ดูปากพี่บุญ
มึงเอาเปลี่ยนอะไรมันเลยพ่อยมึง คือบอกฟูกครับ เอาให้มันหล่นละ
เอาก็เป็นอย่างนี้ไหมเนี่ย
มันอยาก เป็นคือกัน
เป็น
ฮะ
เป็น
เป็นหมดแล้ว
ไอ้ฟ้าด้วย
มึงไม่เป็นฟ้า
เอา
เป็นนี่ฟ้าอะไรเห็นตัวการเลยเห็นป่ะ
หมดต้นหา
บอกต้นมันนางสุภาพบุรุษครับมึงสุภาพบุรุษตัวต่อมากเลย
มันเกิดผู้ใด
ป้าดบ่มีมารยาท
เรื่องที่บ้า
มึงอาการออกอาการออก
ใส่ทักซิโด้ด้วยนะนี่
มาแล้วมาแล้วอย่าพูดนะเห็นไหมน่ะ
อาการออกอาการออกแล้ว
แม่งเอ้ยกูว่าได้กินมาหนีมาหนีดูดิ มาขึ้นเลยลูก เค้กหนูไง เค้กต้นไงครับ
แบ่งกัน
อุ้ยไม่เอาลูกไม่กินค่ะเอาออกพ่อยออกในกระดาษอันเขียวๆกินไม่ได้
เอาพี่นอนไหนอันนี้เดี๋ยวแม่แบ่งให้
เขียวๆอ่ะ
พัก
งาม
เก่งมากเก่งมาก
อร่อยเค้กอร่อยไหม ฮะ
โอ๊ยทำไมมันไม่ออก
ดูปากพี่บุญ
มันเป็นเส้นตะกอน กูเส้นตะกอนมาฝาก
เฮ้ยเค้ก
ว้าว
นี่ให้น้องต้นนี่ให้น้องต้น
ไอ้ยา ทำไมทำอย่างเงี้ย
เละหมดเลย
เอาให้ปู่ยังให้ปู่ยังให้ปู่จ๋ายังพี่บุญอันไหน
นี่
โอ้กับข้าว
อย่างเยอะเลย
เอาต้น
โอ้ยกับมึงมันแน่เหรอ
พักโอ้โอ้แก้วแก้วฟ้าฟ้าฟ้า
น่าจะหาผ้าพันคอหน่อยดีกว่านะ
ว้า
วันเกิดสิเกิดโพดเด้
เกิดที่นอกได้ป่ะเนี่ย นอกมือได้ป่ะเนี่ย
นอกกลางอากาศได้
นั่งนี่นั่งกินตรงนั้นลูก้
โอ ยชื่นใจป้ากินมันดีคือเก่งคักแต่
กินให้ปู่กับย่า
ขอบคุณครับ
พี่บุญป้าใบบุญคือเสีย
แล้วเก็บไว้ดูตอนยู ปู่จะไปลง YouTube อีก
ดูอยู่แล้ว
อ่ะ
จะได้รู้วันเกิดมันไง
อยากกินมะพร้าว
เอา
ม้อยท้อง
อันนี้แบ่งให้เอาฟ้า
ไหนมาแค่กินจนสิเบิดแล้ว
ฟ้าอะไรฝอยทองเหรอหรือมะพร้าว
โอ้ฝูงมาเนี่ยตุก
ฟ้าฟ้าเอา
ไหนใบบุญมาให้ปู่ดูหน้าหน่อย
เดี๋ยว เอาใส่เอาใส่
ใบบุญ
โอ้ยก็เกือบจับแล้ว
ทั้งต้นเป็นยังไงครับแซ่บบ่ แซ่บบ่
รส ใช่ปะ
เอามันเอาไว้
แซ่บบ่
ใช่ปะ
เอา
แซ่บ
เอามันแบบ
พูดเลยแซ่บ
อย่างแม่
นี่กิน
อร่อยไหมครับ
อ่ะ
อย่างสองอย่าง
พี่ต้น
ใครอยู่บ้านใส่หมา
โอ้
ไม่ต้องให้หมาเด้อ